หุ่นไล่กาอยู่ท้องนาขาปักดิน ใส่เสื้อผ้าขาดวิน ดูชาชินจนชินชา ตากแดดเปรียงเปรียง ยืนคอเอียง ดูอ่อนล้า เขายามประนามด่า ไรราคา ไรราศี เปรียบตัวเราหน้าเศร้าๆ เพราะความจน ทำนาไรสู้ทน เพราะยากจนซะไม่มี ตากแดดเปรียงเปรียง เดินคอเอียง เหนื่อยเต็มที่ อยากจะเป็นเศรษฐี เห็นทีต้องรอชาติหน้า หุ่นไล่กากับชาวนานั้นคู่กัน สู้ฝ่าฟัน แดดฝนและลมฟ้า ต้องกล้ำกลืน ฝืนทนจนชินชา สวรรค์ไม่เมตตา เทวดาไม่ปราณี ตั้งสัจจะอธิษฐานยามทำบุญ ให้กุศลค้ำจุน ให้หนุนนำคุณความดี ชาตินี้ยากไร้ เกิดชาติใหม่อีกสักที ให้ได้เป็นเศรษฐี อย่าเป็นอย่างนี้ มันหุ่นไล่กา